ตายตายตาย เฮ้ย มา เฮ้ย เอาละเรื่องเราแล้วเราละเข้ามาเข้ามา เข้ามาใกล้หน่อย เฮ้ยเอาเอา เอาเลยมาเลย ครับ มา
ข้างมา
ไปไปไป ได้เลย
มาช่วยมาช่วย
โอ้
โอ้ย
เยี่ยม
ครับ
ครับ
เร็ว
เยี่ยม
เวลาพูดไม่ได้มันไม่ใช่ว่าได้ ต้องออกลีลาหลายๆอย่าง
เออ
ต้องรับด้วยไม่งั้นมีการแพ้
เอา เอา เบาเบา
2
ต้องขึ้นมาได้นะ
16
เดียว
8อะไร
เออ
สายบอด
พัน
ครับครับ
โอ้ หน้าไว้เก้า
8นี่
เบรกไม่อยู่ใช่ไหมเฮีย
เราพื้นไม่ค่อยแน่น
โอ้
เก็บดิ พักเหงื่อออกใช่ไหม
พักเดียว
สูงไปหน่อย
มา เลิกเลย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  เลิกเลย เตะไม่ถูกเลยทำไมเก็บไปจะตายหาย ตั้งแต่6 โมงอ่ะ เก็บเป็นร้อยลูกแล้ว ไอ้ปื๊ดวันนี้ไม่ได้เสียชีวิต
เล่นหัวเราะไปไม่ไหว
นี่ยังมี
ป้องแปะในวันนี้
มันพอช่วงล่างมันเริ่มล้า โอ้โห ไม่ได้เรื่องผม คู่ต่อสู้ส่งลูกบ้าๆบอๆทั้งนั้นเลย
ลูกมันน่าเตะ
อ๋อ
พอแล้วพอแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเจ๊
อุ้ยปื๊ดเมื่อวานไปไหนอ่ะ
ทำไมมีแต่คนรักวะเนี่ย ทำไมมีแต่คนรักเนี่ย โอ้ทำไมมีแต่คนรักกันเนี่ย รักน้อยๆแต่รักนานๆได้ไหม
สายันมาเอง
รักน้อยๆ
อืม
ไม่สบายมา2 วันแล้วไม่ไหวเลย
ปึ๊บ สวยสวยอันน่ะสวยค่ะจัดไป
ไอ้ชมตัวเองเหรอสวย
อุ๊บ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  อุ๊บอ่ะสวยค่ะพี่กริ
เสียงด้วยดีกว่า
อุ๊บ นั่นละ สวยค่ะเฮียเจมส์ นั่นละลูกหลังอ่ะแปลมา สวยค่ะ
ใจเย็น
อ๊บ นั่นละพี่เจน
โอ้ เฮ้ยสองคนทำอะไรเนี่ยมันจะย้ายเสาเหรอ
3
4
ไม่มีหล่นเลย4 คนนี้ แต่ฝีมือทั้งนั้นเลย นี่นี่นี่
พี่ทินแกก็เตะดีขึ้นนะ อ๊บโอ้โหสวยค่ะสวย
ไม่มีหล่นพื้นน่ะเนี่ยเนี่ย
แปลมา ข้างไป
เอ้านี่ก็เป็นเหมือนกัน
แปล ข้างมา หลังมา ข้างมา โอ้โหพระรามปะเนี่ย
จันเจมเตะจนขาสวยเลยนะเนี่ย
พระรามลูกข้างเหรอ แปลปะ โอ้
ไม่ได้ไปไหนวันนี้มาส่งลูกชาย
ผมก็การไปกินแล้วพอแล้วผมไป
นิดเดียว เราจับจังหวะก็ได้ ทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ยนิดเดียวมันเป็นแบบ นิดเดียวอย่างเงี้ยนิดเดียวครับนิดเดียว
ลูกตะกร้อซื้อมาก็ไม่ เหลือ ไม่พอด้วย จานโชคไม่ได้เลยเราแย่งกันหมด
ไม่แย่งกันหมดเลย
เฮียแกมีฉายาแล้วพระรามจำม่ำ
พระรามอ้วน
เจ้าเหนือ
นี่ ใครพี่ยศเป็นคนตั้ง
เจ้าเหนือพระรามเจ้าเหนือ
พระรามเจ้า
ไม่พอดีเล่นกับเจมไงเจมพระรามผอมใช่ไหมไอเรากลายเป็นพระรามอ้วนไปเลย
ลำเจ้าเนื้อ
เดี๋ยวต้องไปเอาเรื่องหน่อย
เฮียต้องไปตั้งฉายาให้แกบ้าง
เดี๋ยวต้องตายแก่บ้าง
หาฉายาอะไรมาตั้งให้เด็กประยุทธ์บ้างนะ
ยึดกันพืช
ยึดกับมือ
ยึดกันพืช
แล้วแปลว่าอะไร
ก็ยึดไม่เป็นไรไงยึดกันพืชไม่เป็นไร ยึดอะไรก็ได้
โอ้ ไม่หมดแรงกันเลย
โอ้
ไม่ได้เตะ
พี่ดินบอกว่าไม่ได้เตะเลย
ไม่ได้เตะ
ไม่
เลิกกันวันนี้ ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป
ทำไงให้ข้อมือแข็งแรง
เอาตูตีแปดหรือเปล่าวันเนี้ย
โอ้ยรู้สึกยังตีไม่ได้ยังปวดอยู่
อะไร
ไม่ตีมาเป็น2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้ว
ลงวิดีโอว่าไม่ใช่นี้พี่
เนี่ยเดี๋ยวดู
อ๋อ
ลง
ยูทูบ
โอ้ผมดูตัวเองดูเล่นท้าย ต้องรีดน้ำหนักอีกหน่อย
จะมั่ม
เมื่อก่อนมาอ้วนกว่านี้
นะฮะ
110 โล
แต่บอกว่าไม่ถึงกับอ้วน
ตอนนี้
แต่อวบนิด
ตอนนี้เหลือ 88
แล้วอันนี้ผมยัง85 86เลย
88
ลดไม่ลงอ่ะ โอ้
ถึงเราอ้วนแล้วเราก็น่ารัก
นี่ร้อยไหนสูง
176 77
170สูงกว่าไงเขาที่จริงก็ยังได้อีกเยอะ
แต่ผมคนกระดูกใหญ่
ของเฮีย
นนยังเด็กอยู่เลย40 กว่าเอง
ของเฮียแกจะมาจะเสีย
เมื่อก่อนนี้นะ เมื่อก่อนผมผอมขนาดนี้เดี๋ยวเนี่ยแต่ผอมขนาดนี้ขนาดวิทย์นั่นแหละ ตอนแรกสมัยนี้
เราตกใจ
ที่นนท์เหรอคะ
พี่นนท์ครับ นนท์กลางนะตอนนี้ก็บอกนนท์กลาง คนชื่อนนท์ว่าจะรูปหล่อนะ เราต้องยกกันเองก่อน เพราะเรามี3นนท์
หางกระดกเลย
อันนี้ นนท์เบอร์ 4นั่นนนท์เล็ก
คนเดียวเบอร์ 4
นนท์กลางครับ
นนเล็กนู่น หาหมอ
ผมเล็กชายกลาง
ชายใหญ่
ชายใหญ่นะชายใหญ่
ชายเล็ก
ไม่ได้อยู่3นนท์นนท์3นนท์ติดเฮ้ยนนท์หันจนวับเลย
เรียกนนท์
น่าจะอยู่จัดคู่กันทั้งสามคน มันขำดีเลย
ภาพถูก นนเล็กนนใหญ่นนกลาง
ตลกดีกัน ที่ผ่านมา
เราเล่นไม่ได้เราก็เล่นโยคะไปต้องตึงเลย
แค่นี้
เจ็บเลยสะโพกอ่ะ สบาย
เจ็บแผลครับนะ
ต้องไปเล่นหน้าท้องเยอะๆหน่อย ต้องเล่นหน้าท้องอย่างนี้ก็นอนแล้วนอนแล้วไม่มีหน้าท้องนะเนี่ย
อย่าบอก
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
แล้วทำไมไม่มีหน้าท้อง
ก็มาวิ่ง
วิ่ง
มาวิ่งแล้วก็ IF ครับทำ IF IF คือลดอาหารไม่กินเลย16 ชั่วโมง 16 ชั่วโมงครับผมเนี่ยกินข้าวตอนดึกตอนดึกผมกินนะครับผมกินปกติเนี่ย หลังจากนั้นผมก็ไม่กินยาวจนบ่าย 2เลย แล้วกินกาแฟดำ
ข้าวเย็นเนี่ย
ลดพุทเลย
ให้มันลด12 ชั่วโมงอย่ามีอาหารอยู่ในท้องใช่ไหม
ครับครับครับ
จะลดทำไมเฮียนนท์กินให้มีความสุขเถอะ
แต่ก็
อย่าไปลดขนาดนี้แล้ว
เฮ้ยเขาไม่พูดเท่าไหร่นะ
อย่าให้รถเฉพาะพุง
เขาพูดว่าพระรามอ้วนหน่อยเดี๋ยวจะไปลด
กลุ่มตะกร้อ
ไม่ได้คำพูดนี่มันบาดใช่ไหม
พักเหนื่อยนะคะ
กินให้มีความสุขเถอะ
ตายนี้
พี่สุกินไหม
อะไรคะ
กินให้มีความสุข
กินให้มีความสุขค่ะ
พระรามอ้วนนะ
เขาบอกว่าพระรามอ้วน ก็นี่พระรามผอมไง
อ๋อ
ผมบอกพระรามอ้วนวันนี้คิดจะลดเลย
อ๋อถ้าลด12 ชั่วโมงนี่มัน
ถ้าเบสิกตอน12 ชั่วโมง